พนมมือค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วย
น้องคุมะจะมารีวิวอะไรคะ
นิวเนนี้
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ฟองดู
นิวฮะ
ค่ะ ถ้วยร้อนเป็นช็อกโกแลตถ้วยร้อน
มีช้อนด้วยนะมีปากด้วยนะ มีช็อกโกแลตอันนี้ด้วยนะ
ใช่ เป็นช็อกโกแลตถ้วยร้อนค่ะ
เป็นช็อกโกแลตนี่ แบบนี้
เออ มีสองกล่องนะ
มีทั้งกันแบบนี้เลย
ให้พ่อช่วยหน่อย
มาหาแกหน่อยพ่อ
โอเค
ทำนมโบมันร้อน
นั่งนั่งนั่ง
ทำแกะ ทำโบ
ว้าว มีอะไรมั่ง เดี๋ยวเราค่อยแกะดูว่ามีอะไรมั่ง อันนี้เอาไว้
มี
โอ้ นี่ค่ะ ถ้วยร้อนช็อกโกแลตใช่ไหมคะลูก
แล้ว
เปิดแล้วโอเค เดี๋ยวรอก่อนนะ อันนี้น้องยังเล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องแกะนี่ให้อ่ะหนู อันนี้เดี๋ยวหนูถืออันนี้รอนะ ช้อนช้อน อ่ะถือรอ ถือตรงนี้ ถือตรงนี้ ถือรอนะคะ อย่าพึ่งนะ
กินอยากกินนะ
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ใจเย็นๆ
นี่อะไรอ่ะ
กินอยากกิน
เดี๋ยวให้พ่อแกะดูเป็นอะไรไม่รู้
มีช็อกโกแลตด้วยนะมีช็อกโกแลต
อ๋อ นี่เป็นขนม นี่
อ๋อ มัชเมลโล่
รอก่อน รอก่อน
เอาไว้นี่ไงคะ
จุ่มจุ่ม
จิ้มช็อกโกแลต
โอ้มีเยอะเลย
มีช็อกโกแลตด้วย
ว้าว อันนี้เป็นขนมปัง
กินขนมปัง
ใช่ เป็นขนมปังกับมัชเมลโล่เนาะ น้องชิมแล้วเหรอ อร่อยไหมคะ อันนี้เป็นอะไรขนมปังเหมือนกัน
อารมณ์เหมือนเนี่ยไอ
ที่จิ้มช็อกโกแลตสมัยก่อนน่ะ
กินช็อกโกแลต
เรื่องไม่เคย
มีช็อกโกแลตด้วย
อันนี้ต้องแกะไหม
แกะเหลือแต่ตัวเนี้ย แล้วก็ใส่น้ำ นี่ไง น้องคุมะก็เอาอันนี้ เอาไว้จิ้มช็อกโกแลตได้เหมือนกัน
กินช็อกโกแลตหนึ่งคน
ใช
ใส่น้ำแล้วนะครับ
่
มันโยกนะ
ไม่หกหรอกค่ะ น้องต้องระวังนะคะ มันร้อนนะ
พอไหม ได้ได้ได้
อ๋อ เอ้ย อย่าจับ ห้ามจับเลยค่ะลูก ห้ามจับ
ค่ะ
ร้อนนะคะ ห้ามจับนะคะ
งานดีด้วย
พ่อแกะนี้ก่อน
เดี๋ยวต้องรอด้วยนะ แต่ขนมกลม
น้องต้องชิมขนมก่อนเหรอคะ เดี๋ยวรอช็อกโกแลตละลายแป๊บหนึ่งนะ
อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งคนหมดไปคะเดี๋ยวเรารอนะรอ
นี่
อร่อยไหม
ให้พ่อชิมสิอร่อยไหมอ้าวกระเด็นเลย
เออ
เบ๊ะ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 
มันเป็นมัชเมลโล่ไงลูกมันจะนิ่มๆนิดนึง
นี่นี่นี่ เอามากิน
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวรอแล้วจิ้ม
อ๋อมันมีให้มาแค่3อย่างเหรอ
เดี๋ยวรอเราจิ้มไง
กินขนมกัน
คัดก่อน
โอ้ช็อกโกแลตเริ่มละลายแล้วนะคะ น้องคุมะน้องคุมะร้อนร้อน เราไม่ใช้มือลูกเราต้องมีส้อมค่ะ มีส้อมมีส้อมอย่างนี้มีส้อมอย่างนี้ อ่ะน้องจิ้มเอง
โอเคเอานี่
อ่า น้องลองชิมไหม <laughs> ทำไมต้องเอียง
เดี๋ยวหกเลิกมาเขาทำให้
มันร้อนนะต้องให้ผู้ปกครองช่วยดูแลนะคะ
ช็อกโกแลต ย่า ย่าช็อกโกแลตย่าช็อกโกแลตเอาย่าไปไหน
เดี๋ยวมา เดี๋ยวย่ามา
ดูช็อกโกแลตก่อนนะ น่ากินช็อกโกแลต
มาแล้ว
<laughs>
อ้ำอ้ำมาน้องมานั่งอ้ำอ้ำนะคะ
ผมคิดว่ามีช็อกโกแลตนะ
อ่ะ น้องอ้ำ ช็อกโกแลตค่ะเย็นแล้วอ้ำได้ เอออร่อยไหม ยกนิ้วโป้งไหมอร่อยไหมคะเยี่ยม
อยู่ไหนอะ
นี่
จิ้มเอง งั้นน้องคุมาขอตัวไปกินก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายยังบ๊ายบายสวัสดีค่ะยัง
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นะ